นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด
ไง อ่า ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อุ้ยไม่ใช่ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่ผม AutheXD นะครับ วันนี้เรามาเล่น map map Cook burger นะครับ Cook burger <coughs> ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์จะลงเลย <laughs> นะฮะไม่ค่อยมีคอนเทนต์จะลงช่วงนี้ก็เลยลงคลิปน้อยปิดประตูดีกว่า เอ่อ ออเดอร์มา ออเดอร์ของมา <coughs> มีของมาส่งครับ แล้วก็เขากำลังจะอย่าง เดี๋ยวเราไปรับ เดี๋ยวเราไปเอาของกันครับ นี่เขามาแล้วเขามาแล้วถอยมาเลยพี่ จุด เออ แล้วไอ้นี่ก็ทับหัวผม เอ่อ เปิดเลย ไม่สิ หยิบ เอ่อ หยิบเงี้ยก็ลืมละ อืม หยิบเงี้ยเนี่ยก็ลืมแล้วเนี่ย หยิบ อ้าว หยิบสิเฮ้ยแม่หยิบยังไงวะก็ลืมละ
Genius.
เอ่อ กู กูลืมวิธีการหยิบนะ เออ เอ่อ นี่แหละอ่ะไม่ใช่ กูหยิบยังไงเนี่ย กูจำไม่ได้ เออ กูช่างแม่งละ กูไม่รับของละ กูไม่รับของละ ก็ โอ้
เลดอะฟรอปป้า
เตะขนมปังเล่นแม่ง วันนี้เราไม่ทำอาหารแล้วกัน วันนี้เราไม่ทำอาหารโว้ย กูไม่ทำอาหาร กูจะไม่ทำอาหาร เอ่อ ต้องทำยังไงก่อน
Genius.
แล้วก็
ฉันจะรอไปเล่นแบบ เลดอะฟรอปป้า
ทำยังไงวะ อืม กูทำ กูไม่ทำอาหารแล้ว กูไปแล้วเว้ย กูไม่เสิร์ฟเว้ย กูอยู่แล้ว เออ เดี๋ยว ก็พูดถึงเสิร์ฟ เราขโมยของเพื่อนดีกว่า หรือจะขโมยได้เหรอ เดี๋ยว แล้วขโมยไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราหยิบไม่ได้ เพราะกูลืมแล้วว่าหยิบยังไง
ฉันกำลังเล่นแบบ
เอองั้นกูช่างแม่งละ กูไม่ทำออเดอร์แล้วเว้ย กูไม่เอาออเดอร์แล้วกูจะหนีหัวหน้าคำลาออกไปแล้วเพราะผมหยิบไม่เป็นกูไปแล้ว ให้ว่าไงหนูกูจะเอามึงมาเป็นอาหาร เอ่อเมนู นี้ มีอาหารบ้างไม่รู้ ตัวละครผมตอนนี้เป็นประมาณนี้นะตัวละครผมแต่ช่างมันเถอะไม่ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนอะไรหรอก นะ เอ่อ มันหยิบยังไงกูจำไม่ได้แล้วเนี่ย จริงๆผมเคยเล่นนะแต่ลืมวิธี เอ่อ หยิบไม่ได้ ต้องหาอะไรไม่รู้ นั่นจนเพราะว่าผมหยิบไม่เป็นมากกว่า หยิบไม่ได้ ตอนนี้ผมประสบปัญหาหยิบไม่ได้นะฮะแต่ ช่างแม่งละกูไม่สนใจแล้วว่าไงเชฟ กูขอลาออกกูไม่ทำงานที่ละเพราะกูหยิบของไม่เป็นกูไปละ นี่นี่จำไม่ได้จริงนะใช่นี้นี้ เอาไว้ว่าวันนี้มาพาทัวร์แมปแล้วกันซูเปอร์มาร์เก็ต เปิดประตู สวัสดีค่ะสวัสดีครับเอาขนมจีบซาลาเปาไหมครับ นี่มันร้านเซเว่นหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตกันแน่เนี่ย นี่อะไร Start Only Start นี้เปิดไม่ได้ ไม่ช่างแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซล เอ่อ กูกลับไปที่ร้านก็ได้วะ <laughs> ที่ร้านกลับไปที่ร้านกันครับผม ไปเลย เอ่อ ไม่หยิบยังไงก็ลืมแล้ว ก็ลืมวิธีการหยิบ นี่เปิดอ่ะกูเป็นกูมีหน้าที่สั่งของแล้วกันอ่ะสั่งของ รถมันก็มาในรถแม่งมาชน <laughs> ใครไม่จอดรถขวางวะรถชนเลยเร็ว เอ่อเพื่อนนายทำอะไรน่ะ เฮ้ยว่าไงเพื่อน กูจะหยิบมึงลงกระทะแต่กูหยิบไม่ได้เพราะกูลืมวิธีการหยิบ เออ กูนี่เราเซ็งจีอ่ะเอากูไปเสิร์ฟด้วยเลย <laughs> เอากูไปเสิร์ฟด้วย เอากูไปเสิร์ฟเลยเอากูไปเสิร์ฟด้วย เอากูไปเสิร์ฟด้วย เอากูไปเสิร์ฟด้วยเอากูไปเสิร์ฟดิ เป็นบ้าอะไรของกูเนี่ย ก็อย่างที่บอกแล้วครับผมช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่า ไม่มีคอนเทนต์จะลงนะ เฮ้ยเมื่อไหร่เบอร์เกอร์จะได้อ่ะ มองหน้า มองหน้าก็เตะหน้าทิ้งแม่งเลยไอ้นี่มองอีกคน มองอีกคนยังไม่เตะหน้าอ้าวนี่ <laughs> ไม่แม่นั่นกูเนี่ย เอ่อ ขับรถดีกว่า ขับได้ไหม ขับได้ไหม ขับได้ปะ เออ เอ๊ะอ๋อขับได้ ขับได้ ขับได้ โอเค <laughs> จาก จากการมาไอ้นี่เราขับรถดีกว่า ว่าแต่ โอเค นี่คือ อ๋อ อ่ะเราเอาลงก่อนแล้วกัน ลงแค่นี้พอ ไอ้รถ เงียบ ที่เราทำอย่างนี้ดีกว่า เอ่อ เดี๋ยวเราลงรถแป๊บนึง แล้วก็สั่งของมาอะไรอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง เราสั่ง เอ่อ สั่งนี่แล้วกัน อ่ะ ออเดอร์ไปเลย ของที่สั่งมาส่งแล้วครับ นี่แล้วเขาก็เลี้ยวแบบปกติ แต่เรารอรับของ เราขึ้นรถ ถอยถอยถอย เออ แล้วก็เอาลง ลงสุดเลย ลงสุดไปเลย สุดยัง โอเค สุดแล้ว ขึ้นไปรับของ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 ต่ำเกินไปต่ำเกินไม่ได้ ขึ้นไป เบลของ ขึ้น เออขึ้นสิ ขึ้นลูก เออเออ เออแล้วกูจะเอาของไงเนี่ย <laughs> ก็คือนี่คือวิธีการเอาของที่ดีที่สุดใช่ไหม ถามจริงเหอะ สงสัยน่าจะรับของไม่ได้นะ เออกูไม่รับของแล้ว กูถอยรถเถอะ ท้อใจจริง นี่อะไร อ๋ออ่ะแล้วมันไปไหน เออกูไม่รู้ช่างแม่งโกกูลงรถดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย มันคืออย่าง เอ่อ นี่เปิด อะไร เออกูช่างแม่งกูไปแล้ว ก็มาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กูพูดเลยกูเนี่ย ก็มาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วกูก็มาตาย <laughs> ก็ตรงนี้สวัสดีครับกูไปแล้วกูไปทำงานของจริงแล้วบอสครับผมขอลาออกกูไปแล้วเว้ยกูไม่อยู่แล้วกูอยากไปตายเพราะกูหยิบของไม่เป็น เฮ้ยเก่ากูเหรอมึงเก่ากูเหรอมึงเก่ากู <laughs> เออ กูไม่อยากอยู่โลกนี้แล้วอ่ะว่ากูหยิบของหาอะไรไม่เป็นเลย กูไปดีกว่า กูอยากตกแมปตาย กูไม่อยากอยู่โลกนี้แล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า กูอยากจมน้ำตาย กูไปดีกว่า กูไปไม่ได้ บ๊ายบาย